ดีค่ะทุกคนค่ะบอกว่าผมชอบจริงๆที่เวลาที่พี่อ่านเมนต์คนอื่นนะ โอเคแล้วก็จะมาอ่านเมนต์คนกันเหมือนเดิม เด้งขึ้นมาไวเนาะ ก็มันกด ก็คือไม่กดนะ อันนี้ก็คือดูแล้วนะ ไปดูความว่ามีคอมเมนต์ไหนบ้าง แต่ไม่จะมีแค่ไทม์นะ ไม่มีเลยอะ ไก่เอ้ยไก่อีกแล้วนะทุกคน เราก็เลยตอบกลับไปว่า ขาไก่ น้อง ขาไก่ ก็น้องพูดกุ๊กกุ๊ก พ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอคะ ทำไมไม่มีมารยาทขนาดนี้ แล้วไทม์ก็คอมเมนต์ว่า น้องไก่มากเลยนะ พิมพ์มาดิไม่ก็อ่ะไก่กุ๊กกุ๊ก แล้วไทม์ก็บอกว่า พิมพ์มาอีกดิน้องไก่ นาทีแล้วว่าไก่ร้องยังไง ไก่มันร้องยังไงล่ะ งงแล้วนะ เออใช่มันมีอีกคอมเมนต์หนึ่งต้องไปดูของไก่เอ้ยไก่ก่อน เลื่อนไปยาวค่ะ เนี่ย มักเขาล่ะเนาะ พระไทม์อะไรอะ พระไทม์เขาบอกว่าจ้า คือไม่ได้ชอบนะ เลื่อนไปเรื่อยๆค่ะ ไหนอ่ะ ทำไมมันไม่มีเลยอ่ะ ก็คือมันไม่มีให้ตอบนะทุกคน เราลืมเลย นะคะทุกคนมันก็ลืมดูเลยว่าเราต้องมาทำคลิปแบบนี้งั้น ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ ไม่มีคลิปเลยอ่ะ ต้อง ขอโทษด้วยนะคะ ก่อนจากกันนะคะทุกคนก็เข้ามาเล่น Free Fire สนุกสนุกกันค่ะ กดเข้าเกมกันเลย Free Fire สนุกสนุกใครเล่นได้ เกมนี้เป็นเกมที่ผ่อนคลายสมองมากๆ มั้งนะ บางคนก็ไม่ผ่อนคลายนะคะ บางคนน่าจะรู้สึกไม่ผ่อนคลาย แต่เรารู้สึกหัวร้อนมั้งนะ สู้หนูทุกคน ว้าย ขนมหก วันนี้เราถือขนมปังที่เป็นขนมปังทุเรียนนะคะทุกคน ที่เป็นกล่องรสสตรอเบอรี่ แล้วทีนี้เราก็ถือไปเล่นที่สะพานสามมิติ ไปรอเพื่อนที่ชื่อว่าชมวิวค่ะ ก็ไปแอบดูใบเตยนะคะทุกคน ไปแอบดูใบเตย ก็อยากไปแอบดูเฉยๆแหละ ว่าเขาซ้อมเต้นกีฬาสีกันเนาะ แล้วก็อยากไปแอบดูเฉยๆ ไม่มีอะไรทำ ทีนี้วิ่งกลับมา น้องเขาเดินชนเราเลยค่ะ เดินชนอย่างจัง แล้วน้องเขาก็ขอโทษวิ่งไป ขนมก็หกอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วมันเหลือสองชิ้นสุดท้ายเว้ย แล้วเราก็อยากกินขนมด้วยนะ บอกเลย คิดดูเราอยากกินขนมมากเลยนะตอนนั้นน่ะ เราก็ไม่รู้จะทำยังไง เหมือนกันน้องเขาก็แค่แบบขอโทษ แล้วก็วิ่งหนีไปเลย อันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคน น้องแค่บอกว่า ขอโทษครับ ขอโทษเฉยๆ ไม่มีคำว่าครับหรอก ขอโทษ น้องบอกว่าขอโทษเฉยๆค่ะ หลังจากขอโทษเสร็จเนาะ ไปแล้วค่ะ วิ่งไปแล้วนะทุกคน หลังจากที่น้องขอโทษเราเสร็จนะ ก็วิ่งหนีไปเลย แบบเหมือนไม่เกรงกลัวอะไรนะ ก็วิ่งไปให้เรายืนเก็บขนมอยู่คนเดียว แล้วชูก็เลยถามเราว่า เอ้า ทำไมเก็บขนม ขนมเป็นอะไร หรือว่าขนมหก เราเลยว่าไปทำไอ้ท่าไหนให้มันหก เราเลยบอกว่า น้องอะเดินชนเรา เธอก็ แล้วเราก็อดกินขนมนะ แต่เราก็กินเข้าปากนิดนึง หิวอะทุกคน จะทำยังไงได้นะคะ เราก็โง่นะทุกคน เราว่าตัวเองนะ เนี่ย ท่านี้ก็ซื้อได้ แต่เราไม่ซื้อเว้ยดู เราอยากเติมเกม เราว่าเราจะหาเวลาเติม หาเงินเติมเกมสักวัน เราจะไม่เดือดร้อนใครแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะมีคนมาใส่ร้ายเราอีกเนาะ เราจะหาเงินเติมเองแล้วกัน คลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ